สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสาระธรรมนำสุขครับเฮาปะกันในวันและเวลาเดียวกันนี่ดิจิตอลทีวีหมายเลข 11 นะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผมเอกนรินทร์ใจมโนครับ วันนี้ผมและก็ทีมงานนะครับมาอยู่ตีวัดราชประดิษฐ์อำเภอเจียงดาวจังหวัดเจียงใหม่นะครับ ก็จะได้มาอู้จาและมาสนทนาธรรมนะครับกับพระปลัดสตายุธรรมทีโป เลขานุการเจ้าคณะตำบลปิงโค้ง ประธานพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่3และเป็นเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์ตำบลแม่นาอำเภอเจียงดาวจังหวัดเจียงใหม่นมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร
ครับก่อนตีจะได้มาสนทนาธรรมกับพระคุณเจ้าในวันนี้นะครับเขาเข้ามาในวัดก็จะเห็นจุดเด่นของวัดราชประดิษฐ์ก็คือตังพระนอน
ครับ
หันในสื่อโซเชียลเป็นบอกว่าเป็นพระนอนตีใหญ่ที่สุดของเจียงดาวตัวเหมือนก็ครับพระคุณเจ้าครับ
เป็นพระนอนที่องค์ใหญ่ที่สร้างและองค์ใหญ่
ครับ
ในอำเภอ
อืม
เป็นองค์ใหญ่พระนอนเป็นพุทธไสยาสน์
ครับครับ
ปางไสยาสน์เป็น สร้างมา เป็นองค์ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็
ครับ
เด่น เดินทาง ผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นได้ ในที่ ตามถนนนะจะมองขึ้นมาก็จะเห็นพระนอน
ครับ
อยู่ กับวิวของดอยหลวงเจียงดาวดอยอ่างสลุงเจียงดาวเขา
พระนอนนี่เป็นจะมีปางอะไรอย่างของเปิ่นก็ครับหรือว่ารูปแบบจะเหมือนกันกุฏิครับพระคุณเจ้าครับ
พระนอนนี้ส่วนมากก็จะมีปางสายญาติมีปางเสวยสุขนะ
ครับ
แล้วก็มีปางปรินิพพาน
ครับ
ปางปรินิพพานนี่บอกค่อยเห็น
อื
บอกค่อยจะเห็นในเมืองไทยเรามีบอกกี่วัด
ม ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นพระนอนปางสายญาติ ปางเสวย ความสุขไอ้นี่ ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะเพราะว่านิยมสร้างกันเป็นพระประจำวัน
อืม ครับ
อังคาร
อ๋อ
คนที่เกิดวันอังคารนี่จะนิยม
ครับ
เข้ามากราบไหว้ขอพร
อืม
เพราะว่าจะได้ ขอโชคลาภนะ
ครับครับ
ตามความเชื่อนะตามความเชื่อ
เพื่อความเป็นสิริมงคลอีตัวเนาะพระคุณเจ้าเนาะวัดลาดประดิษฐ์นี่เฮาอายุอานามประมาณกี่ปีฮู้ครับพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร วัดราชประดิษฐ์นี่ตามหลักฐานที่ปรากฏตามคนเฒ่าคนแก่เปิ้นอู้กันมานี่ก็50
ครับ
กว่าปี
ครับ
เพราะว่าสร้างโดยราษฎร
อ๋อ
สร้างโดยพี่น้องชาวบ้าน
ครับครับ
พี่น้องชาวบ้านบ้านประบง
อืม
ได้เกิดทำตามสร้างกันมาเมื่อก่อนบริเวณนี้จะเป็นเนิน แล้วก็ มาช่วยกัน
ครับมาถางมาเพี้ยวมาอย่างเอี้ยนะครับแล้วก็
เพี้ยวมาถาง ใช้จอบ
อ๋อ
ตอนนั้นยังบ่ มีเครื่องมือเครื่องจักรกลอย่าง
ครับครับ
ก็ใช้จอบใช้เสียมกันมาช่วยกัน
อืม
แล้วก็ ทำมาเป็นวัดนี้ได้50 กว่าปี
ครับที่เขาสนทนาธรรมกันอยู่ที่นี่ก็จะเป็นวิหาร
วิหาร
ครับยังพระประธานนี่เป็นปางเนี่ยครับพระคุณเจ้าครับ
เป็นปางชนะมาร
อ๋อ
มีพุทธลักษณะที่ งดงาม
ครับครับ
ได้อู้ได้เลยว่า ในตำบล สวยงามที่สุด
ครับ
ในช่างปั้นนี่ปั้นออกมาได้สวยงาม
อืม ครับเห็นด้านหลังก็จะเป็นพระธาตุ
พระธา
ครับ
ตุนี่ก็ก่อสร้างขึ้นมาหลังจากที่สร้างวัดสร้างวิหารเสร็จ
ครับ
สร้างพระธาตุ
อืม
พระธาตุนี่ก็จะมีงานประจำปีทุกปี
อ๋อ
เป็นงานประ จำวัด
ครับ
จะมีการสรงน้ำพระธาตุ สรงน้ำพระนอน เดือน 9แฮม 13 ค่ำของทุกปี
อ๋อครับ
จะเป็นที่รู้ฮู้กัน ศรัทธาชาวบ้านจะมาร่วมกัน นำน้ำขมิ้นส้มปล่อย นำดอกไม้ธูปเทียน
ครับ
มาสักการะปูชาขอพร
อืม
ประเพณีของทางเหนือเขานี่จะสังเกตเห็นว่า หน้าหนาวเขาก็จะมีประเพณี
ครับ
ตานหลัว
ครับ
ดังไฟ พระเจ้ากัวพระ
บันตีกับไปต้านหลัวต้านเข้าไม้อย่างเอี้ยมันก็ครับพระคุณเจ้าครับ
อันนั้นจะเป็นหน้าหนาว
ครับ
หน้าหนาวกัวพระเจ้าหนาวก็จะตานไฟตานหลัวไอ้นะ
ครับครับ
แล้วก็ มาฤดูกาลนี้ก็จะเป็นกัวพระเจ้าจะร้อนไอ้นะ ก็มีการสรงน้ำพระธาตุ
แต่ปกติถ้ายังบางตีพระคุณเจ้าครับนอกจากเปิ่นจะส่งน้ำแล้วเปิ่นมีจิบอกไฟตัวมันก็
เกิดขึ้น ใช่ใช่อัน
แต่บัดเดียวนี้ด้วยยุคตีบ้านมันติดกันนักลำไป จะ
เจริญพร
การจิบอกไฟก็เลยเป็นแบบบอกน้อยหรือบางวัดกับบัจิเลยแต่ยังของวัดเฮานี่ยังมีจิบอกไฟอยู่ก็ครับ
เจริญพร ก็ยังมีอยู่ก็ยังมีอยู่แต่ว่าใจเป็นผู้แตน
ครับ
ถ้าเป็นบอกไฟที่ขึ้นเหมือนกับเป็นผู้ตะไลเป็นตะไลอย่างนี้ก็บนิยม
อ๋อครับ ครับครับ
เพราะว่า มันทำให้เกิดมลพิษแล้วก็ ทำให้เกิดอันตราย
เนาะเพราะบ้านเฮือนกับกาอยู่ใกล้กันแล้วก็บ้านละบ้านเฮือนกันนักไปตัว
ต่อผู้ชม เจริญพร เจริญพร
แต่การส่งน้ำอันอย่างก็มีกันเป็นประจำกูปีนะครับพระคุณเจ้าครับ
สาธุ ถูกต้องครับ
พระคุณเจ้าพูดถึงประเดี๋ยวนี้ถ้าดูจากสื่อโซเชียลต่างๆก็จะสังเกตได้ว่า เขาจะหันข่าวตีมีความเจืออันอย่างที่มันหลากหลายอย่างขนาดเลยครับถ้าอย่างอีอยากจะให้พระคุณเจ้าได้เตือนสติคุณผู้ชมนะครับว่า เขาจะเจือความเจือเหล่านี้ได้จะใดตี มันบ่าหลงพิษจดล่ำไปนะครับพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร ความเชื่อในทางพระพุทธศาสนา
ครับ
ท่านเรียกว่าศรัทธาเนาะ ศรัทธาก็มีอยู่สองอย่าง ศรัทธาโดย ใช้ปัญญา
ครับ
คือว่ามีปัญญาเข้ามากำกับ และประการที่สองก็ ศรัทธาโดยไม่มีปัญญา ในสังคมที่เขาเรียกว่าสังคมอ่อนแอ หาที่พึ่งทางใจนะ
ครับ
หาที่พึ่งทางใจในยุคนี้ก็จะมีอะไรอย่างแปลกๆเกิดขึ้นมา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นอันตรายมาก ในการที่เขาจะต้องเสียเวลา เสียทรัพย์ ในการที่เราไปเชื่ออย่างโดยที่ไม่มีปัญญากำกับนี่อันตรายมาก
อืม
จะหันแบบลัทธิต่างๆเกิดขึ้นมา
ครับ
จะหันเจ้าสำนักต่างๆขึ้นมา สิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้นมา นานละ
ครับ
ถือว่าเมินเหมือนกัน แล้วมันไม่ใช่เพิ่งเกิดกับสังคมไทย ในสมัยพระพุทธกาลก็เกิดขึ้นมา มีเจ้าลัทธิต่างๆสมัยพระพุทธองค์ทรง เดินแสดงธรรมประกาศพระศาสนานั้น ก็ยังมีลัทธิ มีเจ้าสำนักต่างๆเกิดขึ้นเหมือนกัน
อืม
แล้วใน ถามว่า จะแก้ปัญหาอย่างไร มันแก้ไม่ได้
ครับ
เพราะว่ามันเป็นความเชื่อ เราจะไปหยุดความเชื่อของคนมาได้
ครับ
แต่สิ่งที่เราจะให้ได้ก็คือให้ปัญญา ให้ความเข้าใจให้ความรู้ นะก็คือเวลาเราจะไป หาลัทธิต่างๆเจ้าสำนักเนี่ย เราก็ต้องพิจารณาดูว่า เหตุปัจจัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันสมเหตุสมผลกันก่อ
อื
มัน
ม
เหนือสิ่งที่เราสัมผัสได้หรือว่าเราพิจารณาแล้ว
ครับ
ขืนทำลงไปเนี่ย มันก็จะเป็นภัยเป็นโทษกับเราเพราะฉะนั้น ต้องมีปัญญากำกับต้องมีปัญญาอย่างรู้ในสิ่งที่เราจะเข้าไปหา
ครับ
ในเจ้าสำนักต่างๆนะ
อืม
ในโลกสังคมนี่มัน อู้ง่ายๆมันหากินกันง่ายนะ
ครับครับ
สิ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญก็คือปัจจัย หรือว่าเงิน อันนี้จะเป็นสิ่งที่อันตรายมากนะ
อืม
สำหรับภิกษุก็ดีสำหรับ คนที่จะต้องใช้ชีวิตทางโลก เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันบางคน มันหากินนะเรียกใช้คำว่าหากินบนความเชื่อ
ครับ
ของศรัทธา
ครับเหมือนที่พระคุณเจ้าได้บอกไปว่าแม่นแล้วเนาะช่วงนี้คือสังคมมันอ่อนแอจิตใจคนก็อ่อนแอตัวเองก็เลยแบบหาตีหาตีเปิ่งอันอย่างตีทำแล้วสบายใจก็จะทำแต่บางอย่างมันอาจจะเลยขอบเขตล้ำไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พระคุณเจ้าบอกว่าให้ใจปัญญาถ้าอย่างเงี้ยครับมี
ถูกต้อง
ถ้าจะให้ขยายความคำว่าปัญญาหรือว่าวิธีการอย่างเงี้ยครับตี มีความเชื่อแล้วสบายใจในที่ถูกที่ควรอย่างเงี้ยครับพระคุณเจ้าเขาต้องทำจะได้พ่องนะครับ
ก็ ทาง คำสอนของพระพุทธเจ้านี่เปิ้นว่าปัญญาเกิดด้วยกัน3ประการ
ครับ
ประการแรกก็คือ สุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการเรียน
อืม
การเรียนรู้การฟัง
ครับ
นะ แล้วก็ สุตตมยปัญญาข้อที่1แล้วนะข้อที่2คือจินตมยปัญญา ปัญญาการเกิดจากการฝึกหัด ขัดเกลา นะอันนี้ก็ต้อง เรียนรู้เอา ประการสุดท้ายก็คือ
อืม
ภาวนามยปัญญา
ครับ
ภาวนามยปัญญานี่คือ ปัญญาเกิดจากการภาวนา
อืม
เกิดจากการกำหนดรู้ ใน กิริยาอาการต่างๆของเรา
ครับ
เช่นว่าการฝึกอานาปานสติดูลมหายใจ หรือว่าจะเป็นการ ฝึกแบบยุบหนอพองหนอก็ได้
อืม
อันนี้ก็ทำให้เรา จิตใจเรามั่นคง จะเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องกลางกั้น
ครับครับ
ให้จิตใจเราบ่ไหลลงไปสู่ที่ต่ำถ้าเปรียบไปก็เหมือนเขื่อนกั้นน้ำธรรมดาจิตของคนเรานี่จะชอบไหลลงสู่ที่ต่ำ
อื ม
นะถ้าเรามีการฝึกหัด ภาวนา การภาวนานี่บ่ต้องเสียทรัพย์
ครับ
บ่ต้องได้เสียเงินเสียทอง คือการกำหนดรู้ ใน ตนตัวของเรา อันนี้มันก็จะทำให้ในเมื่อจิตใจเรามีสมาธิ จิตใจเรานิ่งแล้วปัญญาก็เกิด นะปัญหาต่างๆมันก็จะแก้ไขได้ โดยการเขาเรียกว่า
อืม
ตนเป็นที่พึ่งของตน
ครับ
บ่ต้องไปแสวงหาที่พึ่งทางอื่น ที่พึ่งภายนอก บางทีมันก็ เสียเวลานะเสียทรัพย์ แต่ถ้าเรามาฝึกจิตฝึกใจของเรา
อืม
โดยการภาวนาก็ดี
ครับ
โดยการอ่านหนังสือเรียนรู้อย่างต่างๆอันนี้ก็จะช่วยให้เรา เกิดปัญญาในการที่เราจะดำรงชีวิตในการจะเรา จะหลงเชื่ออะไรอย่างบางสิ่งบางอย่าง เราก็จะมีปัญญาตัวนี้กำกับป้องกันเราบ่ให้เราจิตใจเรา
ครับ
อ่อนแล้วก็เข้าไปในกระแสที่มันทำให้เรา ถ้าเข้าไปในสิ่งเหล่านี้แล้วยาก ที่จะถอนตัวมา
อืม
บางคนหันในสื่อก็ เสียเงินเสียทองนะ
ครับ
เป็นหลายแสนหลายล้านก็เหมือนกันอันนี้อันตรายอย่างยิ่ง
อืม เล่าไข่สะกิดไข่เตือนกับบ่ฟังตัวน่ะนะครับ
เจริญพร
มันยากตรงนี้ตัวเองครับเพราะว่าแบบ
ถูกต้อง
หลงเจืออย่างไปแล้วอย่างเงี้ยครับครับ
ถูกต้อง ใช่
เป็นสามวิธีคุณผู้ชมตีสร้างปัญญาให้เขาแต่ผมว่าวิธีที่สามน่าจะ ทำได้ด้วยตัวเองทำ
ถูกต้อง
เวลาไหนก็ได้
ถูกต้อง
ยิ่งเขาตอนเนี้ยถ้ามีเวลาตอนเจ้ามาก็ ลอง ตั้งจิตภาวนาหรือเลิกงานก่อนนอน
เจริญพร อยู่ที่บ้านนะอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับวันหยุดก็สามารถทำที่บ้านของเฮาได้เหมือนกันเพื่อจะให้ปัญญาเฮา
เจริญพร
เป็นห้อแข็งแกร่งขึ้นนี่มันก็ครับพระคุณเจ้าครับ
สาธุสาธุเจริญพร
ครับนั่นเป็นส่วนหนึ่งคุณผู้ชมครับเพราะอย่างตอนนี้ มันมีหลายๆอย่างจนเฮาก็งงว่าเออมันน่าเจอว่าเปิ่นไปหลงเจือได้จะได้เหมือนกันนี้นะครับพระคุณเจ้าครับ
ถ้าเรามองลึกลงไปแถมอย่างหนึ่งอาจจะเป็นกรรม
ครับอ๋อ
เป็นเรื่องของกรรมที่เขามีต่อกันนะ ที่เขาสร้างกรรมมาด้วยกันนะอันนี้
อืม ครับครับ
เป็นสิ่งที่แม้แต่พระพุทธองค์ก็ ยังระงับไม่ได้
อืม
เพราะว่า คำว่ากรรมนั้นก็คือการกระทำ
ครับ
การกระทำที่มันผูกพันกันมานะคนเรามันมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นแดนเกิด
อืม
มีกรรมเป็นผู้ติดตาม ทำกรรมใดไว้ ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นไป
ครับ
เรามาสามารถที่จะอย่างรู้ได้เลยว่าอดีตชาติหรือสิ่งที่ผ่านมา เขาเหล่านั้นได้สร้างกรรมกันไว้ ด้วยประการใด
อ๋อ
บางคนอาจจะว่าทำไมไปหลงเชื่อแบบ โงหัวมาขึ้นนี่นะขอใช้คำแรงๆนี่แต่ว่า
อืมแม่นครับครับครับ
ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งเราก็ นำมาสอนใจของเรา ว่าเราจะ
อืม
เป็นอย่างนี้ ถ้าเจอแบบนี้ เราก็ถอยห่าง นะ สิ่งใดๆก็ตาม ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราทำขึ้นเอง
ครับ
ไม่มีใครสามารถที่จะมาทำให้เราได้นะ เช่นการ บูชาเช่า
อืม
วัตถุมงคลต่างๆเนี่ย
ครับ
ทำได้ แต่ว่าอย่าเกินไป นะอย่าเกินไปมีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่า ถ้าของเหล่านี้ดีจริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องขาย
อืมอืม
ให้เจ้าของที่ขายนะอธิษฐานเอาเอง
ครับเนาะ
ไม่ต้องขายเอาเงินชาวบ้าน
ครับ
ให้คนที่ขายนะ เอามาอธิษฐานเอง
อื ม
อันนี้เป็นตัวอย่างนะไม่ได้ว่าใครเนาะ
ครับครับ
ว่าอยากจะสิ่งที่สื่อออกมาเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปเป็นข้อคิด เป็นคติเตือนใจในสิ่งที่เราจะถลำลึกลงไป
อืม
ทุกอย่างเราต้องใช้ปัญญาให้มาก
ครับ
แต่ว่าศรัทธาก็ต้องมีนะแต่ถ้ามีปัญญาอย่างเดียวไม่มีศรัทธานี่ก็อันตราย
อืม ครับ
ถ้าคนที่มีปัญญาเยอะๆเนี่ย แล้วไม่มีศรัทธาเลยเนี่ย เขาพูดอะไรสอนอะไรก็ไม่เชื่อจะสงสัยตลอด
อืม
เพราะว่าฉะนั้นปัญญากับศรัทธานี่ต้องเดินควบคู่กันไป
อ๋อมันต้องแบบเป็นอย่างติกูกัน
เราศรัทธาในบุญ
ปัญญา ครับครับ
เราก็จะสร้างบุญ
อืม
เราก็จะสร้างบุญนะแต่ถ้าเราไม่มีศรัทธาเนี่ย เราจะให้อะไรใคร เราจะทำอะไรกับใครเราจะสงสัยไปหมดเลย
ครับ
เพราะว่าปัญญาเยอะ ในการพิจารณาคบคิดต่างๆมันก็จะเยอะความคิดมันก็กลายเป็นฟุ้งซ่านไป
อืม
เรามีศรัทธาในบุญเราก็ทำบุญให้ทานรักษาศีล
ครับ
เพราะว่ามีศรัทธา เราก็ต้อง ทำในสิ่งที่เราเชื่อ
อืม
บุญนี้สำคัญนะคุณโยม
ครับครับ
บุญนี้จะเป็นที่พึ่งของเรา ที่พึ่งที่ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีมาก จะติดตนตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ คนจะดีได้คนจะขึ้นสู่ที่สูงได้ ก็ต้องมีบุญ
อืม
ถ้าจะเปรียบไปก็เหมือนว่าวที่ขึ้นสู่ที่สูงก็อาศัยลม
ครับ
ถ้าว่าวขาดลม ก็ต้องลงสู่ที่ต่ำ
ก็ตก ครับ
คนเราเหมือนกัน จะมีบารมีมีอำนาจก็ต้องมีบุญ ก็ต้องสั่งสมบุญมา
อืม
บุญจะทำให้เรา สูง จิตใจเราก็สูง แล้วก็ เราก็จะมีหน้าที่การงานที่ดี
อืม
ขึ้นสู่ที่สูง
ครับ
คนก็เคารพยำเกรงเรา อันนี้ด้วยอำนาจของบุญ ในทางพระศาสนาท่านเรียกว่าบุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินัน บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย
ครับ
ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
พอพระคุณเจ้าบอกว่าให้สะสมบุญเพื่อจะได้ขึ้นตีสูงเหมือนกับว่าวตีเจอลมแห้งๆอย่างเงี้ยครับผมว่าละออนยุคใหม่ก็ต้องสงสัยแล้วว่า
เจริญพร
จะเริ่มสะสมเมื่อไหร่แล้วเริ่มสะสมนักน้อยขนาดไหนเพื่ออนาคตจะได้เป็นใหญ่เป็นโตอย่างเงี้ยครับพระคุณเจ้าครับ
ง่ายๆนะถ้าเป็นวัยรุ่นเยาวชนนะ
ครับ
ก็ สำหรับสิ่งที่ประพฤติของฆราวาสญาติโยมก็คือศีลห้า
ครับ
ศีลห้า
อืม
ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่มุสา
ครับ
ไม่ดื่มกินของมึนเมา อันนี้คือบุญเกิดจากการรักษาศีล บุญอีกประการหนึ่งก็คือ ง่ายๆ ภาวนา
ครับ
เนี่ยย้อนมาถึงตัวภาวนา ภาวนาใหม่คือบุญเกิดจากการภาวนาเหมือนที่เราคุยกันตอนต้นนะ
อืม ครับครับ
ว่าการกำหนดรู้ ลมหายใจก็ดี กำหนดรู้อากัปกิริยาต่างๆของเราก็ดี อันนี้ก็จะเป็น ภาวนาใหม่บุญเกิดจากการภาวนาสร้างสมไป
อืม ครับครับ
ท่านเปรียบไว้ว่า เม็ดฝนไม่ได้ตก ทีละตุ่มละไห เม็ดฝน ตกทีละเม็ด
อืม
มันเลยกลายเป็นน้ำ เป็นแม่น้ำเป็นลำคลองต่างๆบุญก็เหมือนกัน
ครับครับ
เราหมั่นสั่งสมไปวันทีละนิดทีละน้อย การให้ทานก็สำคัญ
อืม
นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะต้องมาทำบุญที่วัด เดี๋ยวนี้เขามีสถานที่โรงพยาบาลก็ทำได้ สงเคราะห์คนชราก็ทำได้
ครับ
หลายๆที่นะทำได้หมดเลย
บางทีเขาอาจจะแบบที่เปิ้นเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวกันนักๆอย่างเงี้ยเขาก็ไปช่วยเปิ้นได้เหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับพระคุณเจ้าครับ
ก็ได้ ก็ได้นะอันนั้นก็ได้นะ หมาจรจัดแมวจรจัดได้หมด
ครับ
แต่ว่าผลของการให้ไม่เหมือนกัน
อืม
นะในทางพระศาสนาท่านบอกว่าการให้ทานที่ได้ผล
ครับ
มาก และมีอานิสงส์เยอะก็คือให้กับผู้ที่มีศีล
อืม
แต่ถ้าเราให้กับเดรัจฉานมันก็ได้ระดับหนึ่งไม่ใช่ไม่ได้
อ๋อ
แต่ผลที่มันได้ เขาเรียกว่าเหมือนเราฝากเงิน
ครับครับ
ดอกเบี้ยที่มันได้มันก็ต่างกันนะ
อื
อันนี้เปรียบเทียบให้เห็น
ม อ๋อแม่นเนาะมันก็จะแตกต่างกันไป
เจริญพร
อันก็จะแล้วแต่อยู่ที่เฮาว่าสะสม อันหยังกันจะได้พ่องแต่ที่พระคุณเจ้าบอกตึงการภาวนาจิตตึงรักษาศีลห้าตึงหมดตึงเสี่ยงนี่ก็
เจริญพร
บ่ได้ใจสตังค์อะหยังเลยอยู่ที่ตัวเฮาติจ่อยสะสมไปเรื่อยๆอย่างเอี้ยนะครับ
เจริญพรสาธุ สาธุ ใช่
เหมือนกับ เอาเงินไปฝากในธนาคาร มีน้อยมีน้อยก็เลยมันจึงจะส่งผลนักในอนาคตอยู่แล้วอย่างนี้นะครับพระคุณเจ้า
ถูกต้อง เพราะว่า บุญเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ใครก็แย่งชิงมาได้นะ
ครับ
แม้แต่ขโมยขโจรจะมาลักขโมยเราก็มาได้
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนทำเราเป็นคนได้
อ๋อเนาะ
เราเอาเงินไปฝากธนาคารโจรลักได้ไหม
ครับ
ลักมาได้
ยิ่งตอนนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มัน
เจริญพร
หายไปหมดเลยเหมือนกันแต่บุญนี่คือบ่ได้อัน
นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเกิดจากอะไร
ครับ
เกิดจากโมหะ
เกิด
เกิดจาก โลภะด้วยนะ
ครับ
ความหลง และความโลภ
อืม
อยากได้
ครับ
ความหลงในที่นี้คือกลัวคือความกลัว กลัว โน่นกลัวนี่ที่มันหลอกลวงเรามา มันก็กลัวไปสะปะ
อืม ครับ
มันจะต้องโอนหาเงินโอนไปให้มัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความโลภ เอาเงินน้อยมาล่อเอาเงินนักเข้าไปอันนี้ประการนึงเหมือนกัน
อืม ครับครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะ คุ้มครองเราได้
ครับ
คือปัญญาอย่างเดียว ตัวปัญญานี่สำคัญ
อืม
เราต้องฝึกให้มาก
ต้องมีสติ
เจริญพร
ตัวเหมือนกันนะพระคุณเจ้าเนาะอย่างเอี้ยนะครับ
สาธุจริง
จิตใจต้องเข้มแข็งตีบ่ได้ไปหลงเชื่ออันอย่างง่ายๆตัวเอง
สาธุครับผม
ครับครับ
สตินี่สำคัญเหมือนกัน
ครับ
พระพุทธเจ้าถึงยกสติ ขึ้นมาเป็นธรรมะข้อต้นๆนะ ในการประกาศพระศาสนาในการสอน หมู่เฮาท่านทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ท่านยกสติขึ้นมาเนี่ย สติคือความระลึกได้ คน ไม่มีสตินี่นะธรรมะไม่เกิด
อืม
คนไม่มีสติ จะไปสอนธรรมยังไงมันไม่เกิด
ครับ
ธรรมข้อใดๆก็ไม่เกิดถ้าไม่มีสติเพราะฉะนั้นสติสำคัญมาก
อืม
การจะมีสติก็ต้องฝึกนะ เหมือนคนขับรถเราขับรถเนี่ยต้องมีสติไหม
ครับ แม่น
ถ้าไม่มีสตินี่ไปเลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสตินี่สำคัญที่สุดต้องมีสติ
อืม
สติมาปัญญาเกิด
ครับ ทั้งสติทั้งปัญญา
สำคัญ ถูกต้อง
นะครับอันนี้มันต้องไปพร้อมๆกันแล้วก็
ถูกต้อง
จะได้มีจิตใจที่เข้มแข็ง
เจริญพร
จะได้บ่ไปเจือหรือศรัทธาอันอย่างตี จนผิดแปลกจนออกนอกกรอบล้ำไป
สาธุ
ครับอันสุดท้ายเดี๋ยวจะให้พระคุณเจ้าเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์ได้ กล่าวฝากถึงพี่น้องประชาชนตีพอรายการนี้แห่งสกรรมครับเรื่องของการมีสติมีปัญญาแล้วก็ความเชื่อที่ถูกต้องครับพระคุณเจ้าครับ
ท่านสาธุชน พุทธบริษัทที่ได้รับชม รายการ ในครั้งนี้ก็อยากจะ ให้ท่านทั้งหลาย ได้ พิจารณาสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็น ปัญหาต่างๆที่จะเข้ามารุมเร้าของเรา ในยุคสังคมปัจจุบันเป็น สังคมออนไลน์ เป็นโลกโซเชียล เวลาการใช้ชีวิตในโลกโซเชียลนั้นก็ อยากจะให้มีสติ ในการเสพสื่อต่างๆที่เข้ามา บางครั้งเรา มีจิตใจที่อ่อนไหว เราอาจจะทำให้พลั้งพลาดพลั้งเผลอ กับสิ่งเหล่านี้ไป ก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ ตื่นรู้ ว่า ภัยสังคมต่างๆเนี่ย มันจะทำร้ายเราไปได้เลยถ้าเราเป็นผู้มีสติปัญญา การที่เราเห็นอะไรต่างๆรับรู้สิ่งต่างๆเข้ามา เราก็ต้องมีสติ ในการเสพสื่อต่างๆ แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณา ให้รู้ให้เห็นเป็นเหตุเป็นผล แล้วก็ จะทำให้ เราท่านทั้งหลายเนี่ย ห่างไกลจากภัยต่างๆ ที่จะมากระทบเรา มาทำให้เราเป็นผู้ที่งมงายเสียทรัพย์ เสียเวลานะแล้วก็จะต้องมา รับผลของที่เรา เสียใจในภายหลัง
ครับ
เพราะฉะนั้นใน สิ่งที่ดีที่สุด ในการที่จะเราดำรงชีวิตของเราอยู่ในสังคมนี้ก็ขอให้ท่านศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายเป็นผู้ที่มีศีล มีศีลห้าเป็นเบื้องต้น ถ้าในสังคมเรา ต่างคนต่างรักษาศีลห้า เราก็จะบ่เบียดเบียนกัน
ครับ
จะไม่มีการเบียดเบียนกันเลย ต่างคนต่าง รักษาศีล นะมีสติคอยกำกับ ในการกระทำของเรา การคิด การพูด การนึกต่างๆใช้สติปัญญาพิจารณา สิ่งเหล่านี้ก็จะบ่สามารถที่จะมากระทบใจเราได้ เพราะเราเป็นผู้ที่มีสติปัญญา เพราะฉะนั้นก็ขอฝากให้ ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสติปัญญา ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท นะอยู่ในศีลในธรรม แล้วก็ท่านก็จะเป็นผู้ที่มีความสุข ในการดำเนินชีวิต มีความสุขในการที่จะอยู่กับสังคมส่วนใหญ่ส่วนรวม ได้อย่าง เป็นผู้ที่มี ความสุข แล้วก็จะหยิบยื่นความสุขนี้ให้แก่สังคมให้แก่คนรอบข้าง ท่านทั้งหลายก็จะเป็นผู้ที่มีบุญเกิดขึ้นในจิตในใจ ก็จะ เอิบอาบซาบซ่าในกุศลกรรม
ครับ
ที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นไป ในสังคมในครอบครัว ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญต่อไป
ครับสาธุนะครับวันนี้รายการสารธรรมนำสุขนะครับต้องกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับพระปลัดสตายุธรรมทีโปครับเลขานุการเจ้าคณะตำบลปิงโค้งประธานพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่3นะครับและเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์ตำบลแม่นะอำเภอเจียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นมัสการพระคุณเจ้าครับ คุณผู้ชมครับวันนี้รายการสารธรรมนำสุขเวลาเสี่ยงให้แล้วนะครับแล้วก็บดีลืมครับสำหรับคุณผู้ชมแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับตีแม่แอลอำเภอเจียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับหลังจากตีไปขึ้นดอยหลวงแล้วนะครับก็แวะมานมัสการมาแอลตีวัดนี้ได้นะครับโดยเฉพาะการได้มาสักการะนะครับพระนอนตีใหญ่ตีสุดของอำเภอเจียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ตัวเองครับวันนี้รายการสารธรรมนำสุขเวลาเสี่ยงให้แล้วนะครับเราจะปะกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ